สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี พบกันอีกครั้ง สวัสดีฉันร้องทักทาย พบกันตอนสาย สวัสดีเธอยิ้มมา พบกันอีกครั้ง สวัสดีเราร้องพร้อมกัน เธอกับฉันทักทายกัน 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 สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อครูกุ๊กไก่นะคะ หรือชื่อคุณครูพิรุณรักษ์กระจ่างวงศ์สอนอยู่ที่โรงเรียนสุวพรรณสนิทวงศ์พิทยา สอนในระดับชั้นอนุบาลสามค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ อ่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีเพลงให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเราลองไปฟังเพลงกันดูนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ไปฟังเพลงกัน
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
อ่าเด็กๆคะหลังจากที่เราได้รับชมรับฟังเพลงไปแล้ว เด็กๆพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ในอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันเนี่ย ในอาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอ่ะมาค่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ในแต่ละหมู่ห้าหมู่นะมีอะไรบ้าง อ่ะหมู่ที่หนึ่งโปรตีน โปรตีนมีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆตอบครูได้ไหมคะ อ่ามี เนื้อสัตว์ต่างๆ เช่นเนื้อไก่ เนื้อปลา แล้วก็มีถั่ว มีไข่ไก่ อีกทั้งยังมีนม อ่า ต่อไปนะคะ หมู่ที่สองคือ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะมีประกอบไปด้วย แป้ง แล้วก็เผือกมันต่างๆนะคะ อ่า ต่อไปส่วนหมู่ที่สาม หมู่ที่สามคือเกลือแร่ ได้จากพวกพืชผักต่างๆ ผักต่างๆมีอะไรบ้างเอ่ย อย่างในรูปภาพนะคะที่เด็กๆเห็นก็จะมีฟักทอง มีผักกาด ผักกะหล่ำ มะเขือ อ่า ส่วนหมู่ที่สี่ หมู่ที่สี่คือวิตามิน ซึ่งได้จากผลไม้ ผลไม้มีอะไรบ้างคะเด็กๆ ในรูปมีอะไรบ้างเอ่ย ตอบครูได้ไหมคะ อ่า มา มีแตงโม มีสับปะรด มีองุ่น อ่ะ ต่อไปหมู่สุดท้ายค่ะ หมู่ที่ห้า คือไขมัน ไขมันซึ่งได้จากน้ำมันต่างๆ และมีเนย สำหรับวันนี้นะคะ ในวันนี้ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนรู้กันจากทั้งที่เด็กๆได้ฟังเพลง และก็คุณครูได้อธิบายในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่เมื่อกี้นี้ เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะ ในอาหารหลักห้าหมู่นี้มีอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ อันดับแรกนะคะ หมู่ที่หนึ่งคือ โปรตีน หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สาม เกลือแร่ หมู่ที่สี่ วิตามิน และหมู่สุดท้าย หมู่ที่ห้าคือ ไขมัน ซึ่งในอาหารหลักห้าหมู่ตักในอาหารแต่ละหมู่ต่างๆนะคะ มีการให้พลังงานหรือให้สารอาหารที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของสัปดาห์หน้า เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรกัน เรามารอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย